นี่เป็น ตัวด้วงนะครับผม คือตัวนี้ผมแกะเอามาจาก นี่นะครับมะพร้าวนะครับผม ต้นมะพร้าวของผมนะครับ ที่เคยทำคลิปไปนะครับด้วงเข็มนะครับผมไอตัวสีส้มๆนะครับที่เจาะนะครับ คือเขาเจาะแล้วเขาวางไข่นะครับทิ้งไว้นะครับแล้วคราวนี้ ที่ผมนำยาไปอัดไว้นะครับ S1500 นะครับตัวนี้มัน ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับก็คือเขาเจาะเป็นโพรงด้านในนะครับนี่นะครับ ลักษณะการเจาะนะครับ เจาะเป็นโพรงลงด้านในนะครับแล้วคราวนี้ก็วางไข่นะ แล้ววันนั้นนะครับได้มาทำการ ฆ่าเจ้าด้วงที่ เข้ามาเจาะนะครับ3ตัว ในคลิปนะครับ คลิปที่แล้ว วันนี้นะครับมาตรวจ ต้นนะครับก็เห็นว่าต้นนะครับเขามีน้ำเยิ้มๆนะครับผมก็เลย ใช้มีดคัตเตอร์นะครับแกะดูนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็แกะดูนะครับก็เจอเจ้าด้วงนะครับนี่นะครับเข้าอยู่ในนี้นะครับเป็นตัวอ่อนนะครับ นี่นะครับผมถึงบอกว่าเจ้าด้วงเข็มนี้นะครับ คือ อันตรายนะครับถ้าเจาะแล้วเขาจะวางไข่ด้านในนะครับ อันตรายฝ่าด้วง ด้วงดำนะครับผม ตัวนี้นะครับใช้มีดคัตเตอร์เจาะดูนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรอยนะครับผม ตัวนี้ด้านในนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรอยนะครับที่ ยังเปิดไม่หมดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรูตั้งแต่ต้นเลยนะครับนี่นะครับที่เขาเจาะนะครับ ด้านล่างนะครับก็ ถ่างกาบ สักครู่นะครับ นี่นะครับถ่างกาบลงมานะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นโพรงนะครับผม เขา ไข่อยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นนะครับเมื่อด้วงฟักนะครับเป็นตัวอ่อนเขาก็ ไชเข้ามาแทะนะครับ เปลือกตัวนี้นะครับกิ่งกาบมะพร้าวนะครับ ถ้าผมมาเห็นไม่ทันนะครับอาจจะ เข้า ตัวแกนมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผม กว่าเขาจะโตนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เจออีกหนึ่งตัวนะครับกรีดเลาะด้านบนนะครับ คลิปก็อาจจะมัวมัวเบลอๆสักหน่อยนะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นตอนเย็นนะครับผม ประมาณ6 โมงแล้วครับ ก็เกือบเกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ นี่นะครับ ตัวของมันนะครับ ตัวอ่อนนะครับ ยังเป็นดักแด้อยู่นะครับ ตัวนี้ ผมกรีด เมื่อกี้นะครับผม ภาพอาจจะมัวมัวสักหน่อยนะครับ ต้องขออภัย เพราะว่านี่นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อน นี่นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับด้วง สามตัวนะครับผม สามตัวไปแล้วนะครับผม ก็คือผมไม่มีไม้กันสั่นนะครับ สังเกตนะครับ น้ำจะกำลังจะออกมานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ คือมีตัวด้วงอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะขยับแล้วน้ำออกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่นะครับ สังเกตน้ำครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ขอเปิดน้ำนะครับ เพื่อฉีดล้างก่อนนะครับผม ก็จะล้างตัวเยื่อมะพร้าวซะก่อนนะครับ ต้นนี้ถูกทำลายไปเยอะนะครับผม นี่นะครับผม เละเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอกรีดเจ้ารูเมื่อกี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ งัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ เท่ากับตอนนี้4ตัวแล้วนะครับผม เดี๋ยวมีอีกครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เจอทั้งหมด6ตัวแล้วนะครับผม นี่นะครับผมแล้วเดี๋ยว ดูที่แผลกันนะครับ นี่นะครับผมแผล เละเลยนะครับผมก็เกือบเกือบถึงแกนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้อง ตัดตัวนี้อีกสักหน่อยนะครับ แต่อาจจะต้องมาตัดในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็จะหยอด ยา ทิ้งไปก่อนนะครับ ก็ถึง เกือบเกือบแกนกลางเลยนะครับ ก็ เป็นทางตัวนี้เลยนะครับ น่าจะยังคงรักษาทันนะครับ ถ้าเราเอาตัวด้วงออกหมดนะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วว่า ด้วงตัวนี้นะครับอันตรายมากกว่าด้วงดำนะครับ เนื่องจากว่าเขาเจาะนะครับเป็นรูเล็กนะครับแล้วก็เจาะเข้าไปลึกนะครับ จากนั้นเขาจะวางไข่ทันทีนะครับไม่กัดไม่กินก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วรูเล็ก ขนาดเล็กๆนะครับทำให้เรานะครับเอา ยาอัดไปไม่ถึงนะครับผม นี่นะครับมันก็ เลยทำให้ ลุกลามไปเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขอ หยอดยาก่อนนะครับผมนี่นะครับก็เจอเพิ่มอีก1ตัวนะครับ เป็น7ตัวนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับก็ มีอีก1ตัวนะครับ นี่นะครับ คือ เยอะนะครับผมจริงๆแล้ว ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวต้นนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ ฆ่าเลยนะครับ ก็จัดการเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็โรยยาไปบางส่วนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะต้องมาค้นอีกนะครับผม เผื่อว่าเขาจะรอดให้นะครับ ก็คือตอนนี้ก็ถึง เกือบแกนแล้วนะครับผม เกือบแกนตรงกลางแล้วนะครับ ก็ถ้า ตัวใบกลางนะครับเขายังไม่เสียนะครับ ก็น่าจะยังรอดอยู่นะครับผม แล้วเจอกันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าแล้วนะครับก็ เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยนะครับผม ก็ล้าง ตัว S85 นะครับที่ผมได้ ทาเอาไว้นะครับจนหมดเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะ มาพอก แผลเพิ่มนะครับผม ส่วนตัวด้วงนะครับที่ผมงัดมาได้นะครับผมเมื่อวานนะครับก็รวมแล้ว8ตัวนะครับผม แต่ว่าเช้ามานะครับก็หายไปหมดเลยนะครับ แต่ผมจัดการฆ่าไปหมดแล้วนะครับน่าจะมีตัวอะไรมากินนะครับผม ผมก็วางตรงนี้นะครับผม เช้ามาก็หายไปหมดแล้วนะครับผม น่าจะถูกกินไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาผสมน้ำนะครับเอา S85 นะครับยานะครับ ผสมน้ำนะครับเดี๋ยว หยอดที่ยอดนะครับผม ตัวนี้นะครับ ยอดของเขานะครับเอาหยอดป้องกันไว้ก่อนนะครับผมให้เขาซึม ลงไปด้านล่างนะครับ เผื่อเขามีรู ซุกซ่อนตรงไหนนะครับผม ก็หยอดลงไปก่อนนะครับผม สักหน่อยนะครับ ตามกาบก็นะครับผมหยอดให้หมดนะครับทุกๆกาบนะครับผม เผื่อมีรูซุกซ่อนนะครับผมจะได้กำจัด เจ้าตัวด้วงนะครับ นี่นะครับเราก็เป็นแผลนะครับ ที่เจอนะครับผมก็จาก ทั้งหมด8ตัวนะครับน่าจะ มีอยู่ทั้งหมดประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตัวผมเองก็ไม่กล้ากรีดทั้งหมดนะครับเดี๋ยว รอสักวัน2วันนะครับ ถ้าเขามีตัวอีกนะครับเดี๋ยวเขาจะมีน้ำเยิ้มๆนะครับ บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาแกะกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ เขาไม่ได้ลงไป ใต้ล่างนะครับเขาไม่ได้ลงไปในแก่นใต้ล่างนะครับทำให้ เปอร์เซ็นต์รอดอย่างน่ามีนะครับ นี่นะครับตัวตรงนี้ก็เป็น บริเวณนี้นะครับก็ เป็นใบแล้วนะครับเนี่ยนะครับเป็นใบอ่อนๆนะครับผม ของตัวกลางนะครับผมที่ว่าจะแทงออกมาใหม่นะครับ ก็ยังไม่ถึงนะครับ หลังจาก เอา S85 นะครับใส่น้ำหยอดยอดแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เอาผงนะครับมาทาใหม่นะครับผม สักพักนะครับเราปล่อยให้แห้งนะครับผม สักครู่นะครับผม นี่นะครับผมก็จะเอามาทาไว้ที่แผลนะครับผม ทาไว้สักพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ปูนแดงนะครับปูนกินหมากนะครับหรือปูนทำบ้านเราก็ได้นะครับปูนซีเมนต์ยิปซัมนะครับผม เอามาทาพอกนะครับเพื่อให้แผลมัน แห้งเร็วนะครับแห้งสนิทไปเลยนะครับผม ป้องกันนะครับผม แมลงหวี แมลงที่ว่าชอบมาเจาะ มากัดต่อนะครับทำให้เน่านะครับ ตัวต้นนะครับ ที่ว่าเป็นเยื่ออ่อนๆนะพวกนี้นะครับเขาจะเน่านะครับถ้าโดนแมลงตอมเยอะๆนะครับผม ก็จะเอาปูนนะครับมาทา อีกชั้นหนึ่งนะครับผม น่าจะใช้เป็นปูนแดงนะครับผม แต่ถ้าผมหาไม่เจอก็อาจจะใช้ ปูนยิปซัมนะครับก็คือปูน ที่เราเอาไปยาแนวนะครับปูนยาแนว กระเบื้องนะครับผม ก็จะเอามาทาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทาเรียบร้อยนะครับตัวแผล ป้องกันแมลงหวี่นะครับแมลงตัวเล็กๆนะครับมาตอมนะครับผม ตอนนี้เขาก็มีกลิ่นแบบออก กลิ่นหน่อยๆแล้วนะครับสำหรับตัว เนื้อมะพร้าวนะครับ ก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีพวกแมลงต่างๆนะครับมาตอมกินนะครับถ้าเราไม่ทา ป้องกันเอาไว้นะครับผม นี่นะครับ ก็ต้องรักษากันต่อไปนะครับสำหรับ มะพร้าวนะครับเนื่องจากกว่าจะได้ผลนะครับเราก็ต้องปลูก ใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ว่าพอเราเจอปัญหา พวกนี้นะครับ เราก็ต้องแก้ไขนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมในการปลูกนะครับถ้ายังรักษาได้นะครับก็รักษานะครับ นี่นะครับก็ตัดทางใบทิ้งไปเลยนะครับ1ใบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เสียทางตรงนี้ไปนะครับ นี่นะครับทางที่หุ้มตรงนี้นะครับผมก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ1ทางนะครับเนื่องจากเขาเจาะนะครับ นี่นะครับเขาเจาะเละเลยนะครับผม ตัวอ่อนนะครับผม เจาะกินทางนะครับแล้วก็กินข้างในนะครับพยายาม จะเจาะเข้าไปในแก่นนะครับผม ซึ่งบริเวณเนื้อตรงนี้นะครับก็ เป็นเนื้อที่อ่อนนะครับผม สามารถเราเอาไปกินได้นะครับก็อ่อนแล้วนะครับเป็นเนื้อ เราสามารถเอาไปทำกับข้าวหรือทำอะไรได้นะครับช่วงนี้แมลงก็ชอบนะครับผมเช่นกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับมา พามาดูนะครับแล้วก็มารักษานะครับ หนอนด้วงนะครับผมที่ ตัวด้วงเข็มนะครับหรือด้วงสีส้มๆนะครับ เขาเจาะระวางไข่ทิ้งไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม ก็พยายามสังเกตรักษานะครับถ้าเพื่อนๆเจอนะครับว่าลงที่ต้นของเพื่อนๆนะครับถูกเจาะนะครับก็ คราวนี้ก็หารูที่เขาเจาะนะครับแล้วก็กรีดเลยนะครับใช้มีดคัตเตอร์นะครับผม กรีดเป็นช่องรูเลยนะครับจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำน้ำมาอัดฉีดเลยนะครับ สายยางนะครับ มาฉีดใส่ไปในรูเลยนะครับ เพื่อล้างไข่ออกให้หลุดออกมาข้างนอกนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วจากนั้นก็เอา S85 นะครับยานะครับผม ยาเซฟวิน S85 หรือยาอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆจะใช้นะครับใส่ขวดบีบน้ำเจาะฝาแบบนี้นะครับแล้วก็อัดเข้าไปข้างในรูนะครับ เพื่อ ป้องกันและกำจัดไข่นะครับ ให้ฝ่อนะครับผม ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม ส่วนด้วงสีดำนะครับ เขากัดกินนะครับ แล้วเขาจะไปวางไข่นะครับในต้นที่เฉพาะลงแกนแล้วนะครับลงกลางนะครับ ส่วนมากเขาจะ เจาะตรงนี้นะครับเขาจะไม่เจาะใต้กาบใบนะครับด้วงดำนะครับกัดเป็นขุยนะครับแล้วก็กัดรูโตนะครับผมแล้วก็มุดเข้าไปกินตรงกลางนะครับเขาจะกินก่อนนะครับกัดทำรังก่อนม้วน ม้วนม้วนเป็นรังก่อนนะครับแล้วค่อยวางไข่ จะต่างกับ ด้วงเข็มนะครับด้วงเข็มเจาะเข้าไปนะครับลึกหน่อยนะครับเขาก็จะวางไข่เลยนะครับผม นี่นะครับเป็นข้อแตกต่างระหว่างด้วงเข็มกับด้วงสีดำนะครับ แล้วส่วนมากนะครับด้วงสีดำนะครับเขาจะไม่ค่อยวางไข่ในต้นมะพร้าวเท่าไหร่นะครับผมส่วนมากจะ วางที่ใต้ดินนะครับผมถ้าเพื่อนๆหมักปุ๋ยหมักอะไรนะครับขุดแล้วเจอนะครับก็นั่นเลยครับด้วง ตัวนี้เลยครับ ด้วงมะพร้าวนะครับด้วงสีดำนะครับผม ส่วนด้วงมะพร้าวตัวนี้นะครับเป็นตัวอันตรายนะครับสำหรับมะพร้าวปาล์มหมาก พวกนี้นะครับตัวนี้อันตรายมากๆนะครับผม ก็ต้องคอยหมั่นตรวจตาหมั่นดูให้ดีนะครับแล้วก็ รีบรักษากันนะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาในการปลูกนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำยาตัวนี้นะครับไปหยอด ต้นต่างๆนะครับทั้งหมดนะครับที่ มีนะครับจะหยอดยอดนะครับผมแล้วก็กาบใบ คลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม